ครับขณะนี้นะครับคุณหมอพลอยนะครับก็กำลัง อาบน้ำให้กับช้างนะครับ วันนี้ในพื้นที่นะครับมีการ สอบมาตรฐานควาญช้างนะครับก็จะมี คุณบอสนะครับก็จะมาสอบด้วยแล้วก็หมอพลอย แล้วก็ทีมควาญช้างในพื้นที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดท่านนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับ คือ วิธีการสอบนะครับก็เริ่มตั้งแต่ ข้อเขียนนะครับหลักปฏิบัติ ในการดูแลช้าง การให้อาหารการดูแลสุขภาพของช้าง แล้วก็การควบคุมช้างนะครับวันนี้ก็ เป็นครั้งแรกว่าอย่างนั้นนะครับตามที่ สอบถามท่านผู้อำนวยการ เดี๋ยวนะครับดูข้อมูลนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดการคลาดเคลื่อนเนาะพี่น้องเนาะ เออก็มีข้อมูลอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อนะครับมาแล้ว นะครับ อ่ามีข้อมูล นะครับบอกว่าสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพร่วมสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ลงพื้นที่วังช้าง อยุธยาและเพนียดประเมินสมรรถนะ ของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพสาขาวิชาชีพการท่องเที่ยวการโรงแรมภัตตาคารและร้านอาหารสาขาการจัดการการท่องเที่ยวเชิงนิเวศอาชีพควานช้าง ประเมินวันแรก สิบสองนายนะครับก็คือสิบสองคน นางสาวจุลดามีจุลผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพกล่าวว่าสถาบันต้องการที่จะยกระดับ ควานช้างที่มีทักษะและประสบการณ์อยู่แล้วให้มีความภาคภูมิใจและพัฒนาทักษะในด้านต่างๆเกี่ยวกับการดูแลช้างที่จะช่วยยืนยันว่าควานช้างในระดับเริ่มต้นคือระดับสองเป็นผู้ที่มีความรู้และทักษะในการทำความสะอาดช้างสามารถ ตรวจสภาพทั่วไปของช้างผิวหนังและร่องรอยบาดแผลหรือสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับช้างมีทักษะในการจัดหาจัดเตรียมอาหารและน้ำให้ช้างมีความรู้เกี่ยวกับโภชนาการอาหารของช้างการเก็บรักษาอาหารของช้างสามารถสังเกตความผิดปกติในการกินอาหารและน้ำของช้างได้รวมทั้งสามารถดูแลที่อยู่อาศัยของช้างมีความรู้ในการเลือกที่พักอาศัยให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของช้างสามารถเลือกสภาพพื้นที่ทำเลในการผูกล่ามช้างได้อย่างปลอดภัยโดยคำนึงถึงความปลอดภัย ทั้งต่อตัวช้างและมนุษย์ด้วย ทางด้านนายสัตวแพทย์ดรทวีโภค อังควานิชหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์ช้างสถาบันคชบาลแห่งชาติร่วมเป็นเจ้าหน้าที่สอบในการประเมินครั้งนี้กล่าวด้วยว่าสถาบันคชบาลแห่งชาติเล็งที่จะขยายผลอบรมเพิ่มเจ้าหน้าที่สอบให้มากขึ้นนำร่องในพื้นที่ภาคเหนือเพื่อที่จะได้เกิดการขับเคลื่อนการประเมินสมรรถนะอาชีพควาญช้างได้มากยิ่งขึ้น นะครับ อ๋อขณะนี้คุณคุณหมอพลอยกำลัง สอบใช่ไหมอ่ายินดีด้วยให้กำลังใจครับผม ครับนี่เป็นการระหว่างการสอบภาคความรู้ภาคการปฏิบัตินะครับ ครับเมื่อเมื่อสักครู่นะครับพี่น้องก็จะได้เห็นหมอพลอย นะครับ สอบภาคปฏิบัติในการดูแลช้างนะครับเมื่อสักครู่ตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับก็คือ อาบน้ำดูแลความสะอาดให้กับ น้องช้างนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศของการสอบ นะครับ ซึ่งการสอบเขาเรียกว่ามาตรฐานควานช้างเนี่ยนะครับ ดูแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับการสอบใบขับขี่รถยนต์เนี่ยนะครับมันจะมีเบรกมันจะมีคลัตช์ใช่ไหมมันจะมีเกียร์ออโต้เออมันจะมีไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมนะครับแต่ผู้ที่สอบมาตรฐานควานช้างนะครับคือช้างเนี่ยเขาเป็นสัตว์ใช่ไหมพี่น้องนะครับเออทำยังไงจะให้ช้างไปทางซ้าย ทำอย่างไรจะให้ช้างไปทางขวาเออนะครับเออถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถแล้วมันก็จะ ดูแลควบคุมช้างเนี่ยยากมากนะครับจะทำอย่างไรจะให้ เขาเรียกว่าช้างเนี่ยถอยหลังเออพี่น้องงงไหม นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ามา เป็นควานช้างนะครับจะต้องรู้ข้อมูลของช้างเนี่ยนะครับจะต้องมีความรู้นะครับช้างเพศเมียเป็นแบบไหนช้าง เพศผู้เป็นอย่างไรคุณแม่เขาเมื่อคลอดออกมาเนี่ยเขามีอาการดุไหม พฤติกรรมเขาเป็นอย่างไร นะครับจะจะต้องเป็นคนที่มีความรู้พอสมควรนะครับช้างตกมันเออจะสังเกตจากสิ่งใดเออนะครับวันนี้ทาง ส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะครับเขาก็ได้มา เขาเรียกว่าทดสอบนะครับ เออก็บรรยากาศก็ คึกคักเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยืนถ่ายอยู่ทางด้านนอกพี่น้องนะครับก็ไม่ได้เข้าไป ทางด้านในแต่ว่าทางอาจารย์ขาวท่านก็ให้เกียรตินะครับบอกว่าสามารถถ่ายทำได้นะนะครับคุณออมหรือว่าพี่ออมของชาวช้างเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าเฮ้ยนนท์เอ้ยไปถ่ายนะวันนี้เขามีการเรียกว่าทดสอบมาตรฐานควานช้าง นะครับท่านก็คือแนะนำบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นครั้งแรกของ ประเทศไทยไปอย่างนั้น นะครับเออมันไม่เคยมีพี่น้องมันไม่เคยมีนะ เออหากพี่น้องเออสังเกตนะครับจะไม่เคยมี ในเรื่องอสอบมาตรฐานช้าง ตามที่มีโอกาสได้ถามท่านผู้อำนวยการ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเมื่อเช้าท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ได้มีข้อกฎหมาย แต่เป็นการขับเคลื่อนเป็นการนำร่องเพื่อให้ควานช้างในประเทศไทยเนี่ย มีมาตรฐาน สามารถนำไปเขาเรียกว่า เป็นเอกสารการันตี ในการ ไปเป็นควานช้างได้นะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่เคยมีพอไม่เคยมีปุ๊บ ต่อไปก็จะพัฒนานะครับอย่างกรณีควานช้างอยากจะย้ายจากเรียกว่าเลี้ยงช้างตรงนี้อาจจะไปอยู่ที่ปางช้างแห่งอื่น นะครับเราก็นำหลักฐานนำเอกสารที่เจ้าหน้าที่เขาออกให้เนี่ยไปเป็นตัวการันตีบางคนบางท่านอาจจะอยากไปเลี้ยงช้างอยู่ยังต่างประเทศแถบเอเชียก็แล้วแต่ทางยุโรปก็แล้วแต่ นะครับเมื่อมีเอกสารที่ส่วนราชการเขาออกให้เราก็สามารถไปทำหน้าที่ควานช้างได้ นะครับเพราะว่าการทดสอบมาตรฐานควานควานช้างในครั้งนี้นะครับเป็นบททดสอบเบื้องต้น นะครับมันจะมีขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากควานช้างคนเลี้ยงช้างใช่ไหมจะขยับไปเป็นครูฝึกช้างประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้ ตามที่ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ท่านก็บอกว่าจะ เดินทางไปทุกพื้นที่ทั่วไทยที่มีช้างนะครับทางภาคเหนือในพื้นที่จังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับวันนี้ก็เดินทางมาที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากนั้นก็จะไปทำที่กระบี่ก็จะวนไปไปทำที่ภูเก็ตไปทำที่จังหวัดสุรินทร์ นะครับก็ เป็นสิ่งใหม่ๆที่พี่น้องประชาชนคนไทยยังไม่มีโอกาสได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารชิ้นนี้วันนี้ก็มารายงานให้พี่น้องได้ทราบกัน